สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ รีวิวนี้นะครับ สวัสดีครับ เป็น Kar เก้าแปดนะครับ ก็ ผมเคยทำรีวิวแล้วแหละ แต่ขออีกทีก็แล้วกันเนาะ ตัว Kar เก้าแปดเนี่ย รอบนี้ในปีเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ก็คือล่าสุดนะครับ ของเข้ามาเมื่อวานเดือนที่แล้วเนาะ ต้นเดือนต้นเดือน ช่วงต้นเดือน เกือบต้นเดือนที่ผ่านมา อ่ะ ในกล่องก็จะมาแบบเดิมนะครับ มาแบบเดิมแล้วก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ซ็อกเก็ตแพ็กเกจก็เป็นแบบเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ปืนปีเวอร์ชั่นใหม่และราคา ก็ up ขึ้นมาด้วยนะครับ up ขึ้นมาด้วย ตัวปืนเป็นไม้แท้ๆนะครับ แล้วก็เป็น body โลหะทั้งตัว นี่ Kar เก้าแปด ปืนสไตล์ปืนสะสมนะครับ เป็นระบบคัดปลอกหรือระบบ Air Cocking จากโรงงานมาเขาก็จะ ถอดตัวชุดยิงออกแบบนี้นะครับ แยกมา ชุด bolt แยกมานะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ อุปกรณ์ของแถมจากโรงงาน จะมีลูกกระสุนมาให้ห้านัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นปลอกลูกกระสุนห้านัดนะครับ แล้วก็ตัวชุดชุดยิงนะหรือชุดโบลจะเป็นมาลักษณะแบบนี้ ขออนุญาต เอาคัตเตอร์กรีดก่อนนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลย อารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้ครับ นี่คือชุดสปริงหรือชุดยิงเขานะครับ ถามว่ามีของแต่งไหมผมแนะนำว่าอย่าไปแต่งให้มันแรงกว่านี้เลยครับ หรืออย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะ เพราะปืนพวกนี้มันเป็นปืนออกสไตล์เกรดปืนสะสมนะครับ ของแต่งก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ แต่โดยทั่วไปเพื่อนๆพี่ๆที่ซื้อไปก็ ไปแปะข้างฝาบ้านก็รู้สึกสบายใจนะฮะ มีของหายากของชุดยิงมา รอบนี้ก็ถ้าจะให้ดูก็คือชุดสปริงหรือชุดลูกสูบเป็นอลูมิเนียมมาหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นโลหะ อันนี้ลูกสูบนะ
สแตนเลส
อ่า สแตนเลส กระบอกลมเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ชุดลูกสูบเป็นอลูมิเนียม งานจาก Double Bell วิธีการใส่เข้าไปนะ พอถอดชุดยิงออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เพื่อนๆต้อง เพื่อนๆลองดูเนี่ย นี่คือเชียร์ตัวนี้นะ นี่คือเชียร์เหล็กนะ ตัวนี้นะ ผมกดเห็นไหม นี่คือชุดลั่นไกนะครับ ผมกดไกเชียร์มันจะลดตัวลงแบบนี้นะครับ แล้วมีเดือยล็อก นะ ตัว safe ล็อกของเขานะ ลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะใส่เข้าไป เรา นี่ฮะ เราค่อยๆวางตำแหน่ง โดยการกดไกลงนิดนึงนะครับ กึ่งกลางนะ กดแค่ครึ่งเดียว ไม่ใช่กดลงสุดนะ กดแค่ครึ่งเดียวนะฮะ แล้วก็ ใส่นี้เข้ามาตรงๆแบบนี้ แค่นี้ครับ แล้วก็พับลง ยิงไม่ได้นะ safe อยู่ตรงนี้ครับ มันติด safe อยู่ ปลด safe ก่อน ยิง อ่านี่ safe ขออภัย นี่ safe ปลด safe ก่อนนะครับ ปลด safe มาทางซ้าย กดไกได้นะครับ ถ้า safe จะไปด้านขวา safe safe นี่คือ safe นะครับ ถ้าปลด safe จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เมื่อกี้เราใส่ก็คือเรากดไกครึ่งนึงแล้วเราก็ดันลูกเลื่อนเข้าไปใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอาออกทำไงนะครับ ดึงลูกเลื่อนถอยมา ถอยไปก่อนนะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดไกเอานิ้วนิ้วนี้เอื้อมมากดไกครึ่งหนึ่ง นะครับกดกดครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ออกได้เลย เนี่ยปลดตัวนี้คือตัวปลด ปลดล็อกปลดล็อกถอดลูกเลื่อนออกนะครับ เวลาจะเอาใส่กดไกครึ่งหนึ่ง ใส่ลูกเลื่อนเข้ามาแบบนี้เข้าได้เลยนะแต่ถ้าจะเอาออก กดตัวนี้ ออกได้เลย นะครับประมาณนี้
ใส่กลับ
อ่ะใส่กันเข้าไปเราจะรีวิวเนาะ มามาดูน้ำหนักเขาครับ
ตาช่างแป๊บหนึ่งอ่าดึง
ศูนย์ศูนย์แล้วนะ
ดึงดึงดึง
สามจุดสองสองสองหนึ่งสองอ้าวหนึ่งหรือสองสองครับ <laughs> ประมาณสามโลสองขีด ประมาณสามโลสองหรือสามโลสามโดยประมาณนะครับน้ำหนัก ตัววัสดุอย่างที่บอกเป็นโลหะทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวปืนเป็นไม้นะครับเนี่ย นี่คือไม้แท้ๆนะครับเพื่อนๆครับวูดหรือไม้ด้านหลังนี่ก็เป็น ด้ามท้ายเนี่ย เป็นท้ายเหล็กนะครับ เก็บมา ราคาปืนนะครับราคาปืนเท่าไหร่เนี่ย <laughs> หกพันห้าร้อย นะครับราคาปืน หกพันห้าร้อย นะครับ งานที่เป็นไม้แท้และราคานี้ผมว่าไม่แพงนะเพื่อนๆนะ นะครับนี่ก็คือราคาวันนี้นะครับ ดี บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ นะฮะรุ่นนะ หกพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นตัว ดี บี หนึ่งศูนย์หก ตัวที่เป็นตัวเรียนฟิลก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเคประมาณนี้นะราคา หกพันห้าร้อย น้ำหนักสองโล สองโลสอง สองโลสามอ่าสองโลสามความยาวเท่าไหร่
สามโลสอง
นะครับสามโลสองขออภัยขออภัยสามโลสอง ความยาวอ่าตลับเมตรอยู่นี่ครับมาความยาว หนึ่งร้อยสิบ สองเซนติหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หรือสี่สิบสี่นิ้วก็ยาวเท่ากับ Lee Enfield นะครับยาวเท่ากันกับ Lee Enfield เลยนะครับ ท่อ ท่อท่อ ท่อก็ประมาณเดียวกันครับ ประมาณหกสิบเซนหรือประมาณห้าศูนย์เก้าก็ท่อนี้ก็คือประมาณจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ท่อปืนนะครับประมาณหกสิบเซนโดยประมาณน้ำหนักก็สามโลกว่าสามโลสองอ่ายาวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้นะครับ ความแรงเรามาดูความแรงกันอ๋อตัวปืน
ก่อนอื่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆครับ ราคาปืนเรารู้ หกพันห้าร้อย ลูกปืนอยู่นี่ลูกปืนอยู่นี่ นี่ อ่าความยาวน้ำหนักเรารู้ละ ลูกปืนอยู่นี่นะครับเดี๋ยวแกะลูกปืนก่อนลูกปืนเขาจะแถมมาห้านัดอ่า
ปอกลูกกระสุน
เป็นปลอกอลูมิเนียม นะครับ ปลอกอลูมิเนียมตัวนี้ แถมมาทั้งหมด ห้านัด อย่างนี้นะ
วางไว้ก่อน
ลูก ไรเฟิล นี่นะครับ
ห้า
โดนเข้าไปถึงกับตายเลยเชียวละปืนลูกปืนจริง นะครับ อ่า แล้วก็เรามีลูก ปลอกสำรองขายด้วยนะครับ นะปลอกสำรองขายด้วย
ชุดละห้านัด
ใช่ครับชุดละห้านัดเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดใครต้องการ ซื้อเพิ่มเติมจากที่โรงงานแถมมานะครับชุดหนึ่งก็เนี่ยครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะตัวปืน หกพันห้าร้อย ลูกปืนถ้าจะมีลูกปืนเล่นด้วยนะครับใช้ลูกขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับ ลูกวันนี้เราก็แนะนำเป็นลูก อี ที พันนะครับหนึ่งถุงมี สี่พัน นัดลูกจากไต้หวันนะครับ ปกติเราก็จะเห็นแต่แก๊สลายพรางแต่วันนี้เรามีลูกลายพรางมานะครับแล้วก็ ตัวซิลิโคนสำหรับฉีดบำรุงรักษานะครับตัวนี้
หล่อลื่น
ก็ตัวปืนมันเป็นระบบอารมณ์ชักยิงเนาะมันไม่ใช่ระบบไฟฟ้าไม่ต้องดูแลอะไรมากมายสิ่งที่ดูแลได้ก็คือตัวนี้ครับซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษาเป็นสเปรย์นะครับกระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ ห้าร้อยมิลลิลิตร กระป๋องนึงก็ใช้เป็นปี งานตัวนี้เนื่องจากเป็นงานเกรดที่ผมคิดว่าคนที่ซื้อไปก็ต้องรักแล้วแหละนะครับรักรักปืนตัว คลาแล้วแหละถ้าไม่รักก็คงไม่มาหาซื้อกันนะเพื่อนๆเชื่อไหมว่ารอบที่แล้วที่ผมได้มาเมื่อประมาณช่วงกุมภา ได้มาสองลังนะครับก็คือหกตัว หมดภายในสามวันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะพอเนี่ยฮะ พอสเปรย์ซิลิโคนมันโดนไปที่ไม้ สิ่งที่เกิดก็คือ ความเงางามและความคลาสสิกมันก็จะเกิดที่ตัวปืนนะครับ ตัวนี้เป็นสเปรย์ซิลิโคนที่ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ทำให้ปืนเงางามทำให้ปืนดูสวยงาม
หล่อลื่น
หล่อลื่นไปในตัว นี่เห็นไหมครับ
ปืนสวยขึ้น
สวยขึ้นหล่อขึ้นเลย กระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง โดยทั่วไปเขาจะฉีดที่ปืนสั้นอัดลมชักยิงพวกนี้ได้หมดนะครับ ปืนอัดลมชักยิงปืน sniper เนี่ยครับพวกนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นชุดลั่นไกหรือชุดยิงก็เนี่ย ชุดซ็อกเก็ตลูกกระสุนชุดพวกนี้ช่องคัดปลอกอะไรพวกนี้ฉีดฉีดได้นะครับแต่ไม่ไม่แนะนำให้ฉีดเขาอัดไปที่ลำกล้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฉีดอัดไปที่ลำกล้องมากๆลูกกระสุนจะยิงแล้วไม่มีทิศทาง นะครับอ่ะต่อมาเราไปดูวิธีการเล่น ผมลองเลื่อนให้ดูละนะสวยๆเลย แล้วก็เอาลูกเนี่ยฮะ ลูกบีบี มาใส่ลงที่หัวแบบนี้ เราเอาวางลงไปก่อนแล้วเราก็เอาปลายปลายนิ้วกดลงไปอีกทีนึงนะครับถามว่าถ้าเกิดเราเอาวางแล้วเราเทแล้วมันจะเป็นไงฮะ มันยังไม่เข้าล็อกนะเพราะปลายมันมีโอลิง สีดำๆมีออยล็อกอยู่ เราก็ วางลงไปแล้วก็กดนี้นะครับ วางลงไปแล้วก็กดแบบนี้ นะครับแล้วก็ วางลงไปแล้วก็กดลงแบบนี้ นี่ เรียบร้อยครับมาวิธีการเล่นต่อไปห้านัดนะ
ดึงโบถอยหลังมา
อ่าดึงดึงโบทถอยหลังใช่ฮะ วางลูกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ วิธีการ เล่นก็คือดึงตอนดึงอ่ะมันจะง่ายแต่ตอนดันกลับต้องออกแรงสู้กับสปริงนิดนึงนะครับ แล้วก็พับลงแบบนี้มามาดูความแรงครับ พัวเขาให้สามร้อยแปดนะครับ เวลาเรานัดต่อไปเราจะ ขึ้นลำใช่ไหมครับมันจะคัดคลายปลอกมันเป็นระบบ คัดปลอกออกมา มัน
ลั่นไปละ
ดึงไม่สุดดึงไม่สุดขออภัยขออีกทีนึง อ่ะ ขออีกทีนะครับ เนี่ยสามสี่สี่ ใส่ซิลิโคนเยอะไปครับตอนดันกลับ ลื่น
ลื่น
อ่ะสามสองหนึ่ง นะครับ และสุดท้าย สามสองหนึ่ง อ่ะประมาณนี้
ครับ
ก็สามร้อยบวกความแรง ชุดยิงชุดลั่นไกก็จะเหมือนกับเรียนฟิลเนาะ ข้อควรระวังนะครับอย่าสีซิลิโคนแล้วมาเล่นอย่างผมลื่นครับ <laughs> เดี๋ยวขออีกทีนึงก็แล้วกันนะครับแก้เขินแก้เขิน ใส่ลูกก่อน
วิธีใส่ลูกอย่างนี้นะครับดูซ้ำอีกรอบ
ใส่ลูกก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้เราวัดความแรงกันอยู่ในท่านั่งเดี๋ยวมาดูท่ายืนบ้างนะฮะ <laughs> คาเก้าแปดนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ารอบนี้เราสั่งมาเยอะ แต่ ดีที่ยังมีของให้ให้ให้รีวิวนะ <laughs> อยู่ในช่วงที่ของเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่เพื่อนครับ มันลื่นนี่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้ามาเช็ดหน่อยได้ไหม มือผมมันลื่นไปหมดเลยฮะดันไปก็ติด สักครู่นะเพื่อนนะ แนะนำว่าถ้าฉีดซิลิโคนแล้วต้องเช็ดผ้าด้วยนะครับ เช็ดช่วงชุดคันล้างเนี่ยนะครับเพราะ ตอนมือจับเนี่ย ใส่ซิลิโคนแล้วก็ ขออนุญาตลูบๆหน่อย อ่ะอีกขออีกทีนึง กระชับขึ้นแล้วแหละ โอเคนี่ลื่น ง่ายขึ้นละ โอเคนะครับ หมดนะครับประมาณนี้ เมื่อกี้ลื่นจริงๆเพื่อนครับ มือผมข้างนี้จับปุ๊บข้างนี้ดันไปมันดันเข้าไม่สุดนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค ก็ถ้าฉีดซิลิโคนให้เงามๆแล้วก็เอาผ้าเช็ดแบบนี้นะครับ นี่สวยเลย แต่ยังไงผมก็ต้องแนะนำว่ามีซิลิโคนหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นฉีดก็ก็ดีนะครับเพราะว่าตัวปืนมันเป็นไม้ พอมันได้ได้น้ำมันปุ๊บมันก็จะดูผิวมันก็จะดูฉ่ำขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวชุดยิงชุดลูกเลื่อนพวกนี้นะครับถ้ามันมีน้ำมันเกาะอยู่มันก็จะป้องกันสนิมและไล่ความชื้นให้ นะครับประมาณนี้ อ่ะโอเค ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับสำหรับ Kar เก้าแปด หกพันห้าร้อย บาทนะครับตัวปืนวันนี้ เอาชุดชุดพร้อมชุดพร้อมเล่นใช่ไหมครับ
ชุดพร้อมเล่นครับ
ก็ก็ลูกปืนถุงหนึ่งอย่างนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
แล้วก็ซิลิโคนถ้าเอาไปด้วยก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทชุดนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยละ
อ่าสี่ร้อยค่าส่งสามร้อย
ค่าส่ง
หกพันเก้า บวกค่าส่งสามร้อยเป็น เจ็ดพันสองร้อย บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่งแต่ใครจะเอาแต่ปืน หกพันห้าร้อย ค่าส่งก็สามร้อยพอนะครับปกติค่าส่งมันสามร้อยกว่าบาทเนาะเกือบสี่ร้อยก็แล้วกันนะค่าส่งอ่ะแต่เราคิดแค่สามร้อยนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ ดูผมก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมก็รีวิวแบบบ้านๆนะไม่ได้มีตัดต่ออะไรเนาะทำรีวิวปุ๊บก็อัพลงให้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับหวังว่า ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อนๆสนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคลิปวิดีโอของที่ร้านมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code อยู่เพื่อนๆก็สามารถแอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับโดยการแตะตรง description นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ